ถ้าใครอยากสนับสนุนผม หรือค่าลูกอมของผม สามารถโดเนทได้ตามเบอร์ที่ขึ้นตามหน้าจอเลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำนิยายเรื่องใหม่ นิยายเรื่องนี้มีชื่อว่านิยายปล้นสวรรค์ ถ้าใครชอบสามารถเมนได้ ไม่ชอบสามารถเมนได้ ให้ผมเป็นแนวทางนะครับว่าคนชอบแนวไหนกัน ณ โรงเรียนมัธยมเชียงยู่ เสียงกระดิ่งดังขึ้น และนักเรียนในเครื่องแบบกลุ่มใหญ่กำลังทยอยออกจากโรงเรียน เย่ยู หยุดตรงนั้นเดี๋ยวนี้ เสียงตะโกนดังขึ้น เย่ยูหยุดเดินและหันกลับมา คนที่เดินเข้ามาเป็นเด็กหนุ่มที่ค่อนข้างหน้าตาดี ซึ่งเขาก็คือหนุ่มหล่อของโรงเรียนมัธยมเย่เซียงยู่ ชื่อโอหยางยู เขาเป็นคนสูงหล่อ ดวงตาเรียวของเขาทำให้เขาดูเป็นคนเย็นชา นักเรียนในเครื่องแบบประมาณ7หรือ8คนรายล้อมอยู่โอหยางยูและเย่ยู เย่ยูชำเลืองมองที่พวกเขากำลัง ดึงเป๋าสะพายหลังของเขาลง ดวงตาชัดเจนของเขามองมาที่โอหยางยูและถามว่ามีอะไรหรือ มีอะไรงั้นเหรอ เย่ยู แกกำลังไขสื่องั้นเหรอ ฉันบอกแกไม่ให้คุยกับอันสเวียอันสวีไม่ใช่เหรอ อันสวีไม่ใช่เหรอ โอหยางยูใช้มือของเขาผลักเย่ยู และหัวเราะอย่างเหยียดหยาม เย่ยู หน้าตาอัปลักษณ์ของแก แกยังกล้าจะมาแย่งอันสวีจากฉันงั้นเหรอ คางคกอยากกินเนื้อหงส์เย่ยูเอียงไปด้านหลังไม่กี่ก้าว ขณะที่เขาจ้องมองโอหยางยูร่องรอยของความดื้อรั้นไปเก่งออกมา ผ่านดวงตาสีดำสนิทของเขา ไม่เกี่ยวกับแก ไม่เกี่ยวกับฉัน และถ้ายังทำแบบนี้อีก ฉันจะไม่จำเป็นต้องทนอีกต่อไปเหมือนกันระยำ เย่ยู แน่นักนะ ใจของโอหยางยูเต็มไปด้วยความโกรธ เขายกคิ้วขึ้น ม้วนเสื้อ เขายกคิ้วขึ้นยกแขนเสื้อ และกำกำปั้นของเขาเพื่อต่อยเย่ยู ช้าก่อนพี่เย่ ช้าก่อนพี่ยู อันเสวียง อันเสวี่อยู่ที่นี่ เด็กผู้ชายที่อยู่ข้างๆโอหยางยูกระซิบเตือน เขาหันกลับมาและเห็นเด็กสาวบริสุทธิ์และสวยงามคนหนึ่งเดินเข้ามาจากไกลๆ โอหยางยูถอนกำปั้นและจ้องมองโอหยางยูอย่างเป็นฟืนเป็นไฟ แกโชคดีนะเจ้าหนู อยู่ให้ห่างจากอันเซวี่ไว้ล่ะ อันเซวี่ไว้ล่ะ เข้าใจไหม ถ้าแกยังกล้าคุยกับอันเซวี่อีก ฉันจะหักขาแก คนอย่างแกน่ะไม่เหมาะสมที่จะถูก คนอย่างแกน่ะเหมาะสมที่ถูกให้เหยียบ ถูกเหยียบให้หายใจใต้เท้าเท่านั้นไอ้บ้า โอหยางยูถ่มน้ำลายใส่พื้นและหันกลับไปเดินไปหาอันซวี่ด้วยรอยยิ้ม นักเรียนชายรอบๆเย่ยูกระจายตัวออกเช่นกัน เย่ยูจ้องมองที่ด้านหลังของโอหยางยูด้วยสายตาเย็นชา เขาเม้มริมฝีปากกำกำปั้นแน่นในกระเป๋า โอหยางยู สักวันหนึ่งฉันจะทำให้แกไม่มีสิทธิ์เงยหน้ามองฉัน ฟิวเขาเดินบนถนนสายเล็ก เสียงหวีดร้องจากถนนดึงดูดความสนใจ ของโอหยางของเย่ยู นั่นคืออะไร ลำแสง สว่าง ช่วงปกคลุมท้องฟ้าทำให้ท้องฟ้าครึ่งหนึ่งเปลี่ยนเป็นสีแดง ไม่ว่าจะเป็นคนเดินเท้าหรือรถยนต์ พวกเขาทั้งหมดหยุด และหยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่อถ่ายรูปปรากฏการณ์ประหลาดบนท้องฟ้า ความสว่างของ โชคเหรอ มันอ่านว่าอะไรนะครับ ขอโทษนะครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะ ผมขอกินน้ำก่อน มาใหม่นะครับ ลำแสงโชติช่วงปกคลุมท้องฟ้าทำให้ท้องฟ้าครึ่งหนึ่งเปลี่ยนเป็นสีแดง ไม่ว่าจะเป็นคน เดินเท้าหรือรถยนต์ พวกเขาทั้งหมดหยุดและหยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่อถ่ายภาพปรากฏการณ์ประหลาดบนท้องฟ้า ความสว่างโชติช่วงเกินกินเวลาเพียงสั้นๆ ก่อนที่เปลี่ยนเป็นแสงพุ่งมายังพื้นดิน เพียงแค่ลำแสงที่กำลังใกล้ถึงพื้น มันหายไปพร้อมกับเสียงร้องสัญญาณเตือนภัย เกิดอะไรขึ้น มันหายไปไหน มันหายไปทันที มันคืออะไรกันแน่ คนที่ยืนดูพูดคุยกันอย่างออกรส ไม่มีใครรู้ว่าทำไม สายฟ้าถึงหายไปอย่างไร้ร่องรอย มีเพียงแค่เย่ยูที่รู้ว่าลำแสงนั้นอยู่ที่ใดไปที่ใด แต่เขาไม่ได้พูดอะไร ในตอนนั้นพอเขากำลังเจ็บปวดอย่างที่สุด อาการเกร็งที่มือขวาเขาเป็นเหตุ ให้เย่ยูโค้งตัวลง ตัวสั่นหน้าซีด และเหงื่อผุดออกจากใบหน้าของเขา เขารู้สึกเจ็บปวดเพราะเหตุเมื่อครู่ เย่ยูกัดฟันแน่นไม่ตะโกนออกไป เขารู้สึกว่าชีวิตของตนกำลังจะเปลี่ยนไป หลังจากผ่านไม่นานไปไม่นาน ในที่สุดเย่ ยูรู้สึกว่าความเจ็บปวด บรรเทาลง เขาเหยียดมือขวาออก ต่อหน้าต่อตาพวกเขาไปตรวจสอบด้วยเขาเหยียดมือออกมาตรงหน้าแล้วตรวจสอบร่างกายนะครับ ประมาณนั้น นิ้วมือทั้งห้าของเขาเรียวยาว และแข็งแรง เล็บของเขาถูกตัดแต่งอย่างเรียบร้อย ขาข้อต่อของเขาชัดเจน และใต้ผิวหนังที่ขาวสะอาดของเขาก็คือเส้นเลือดสีเขียวอ่อน ต้องบอกว่านี่เป็นฝีมือนี่เป็นมือที่สวยงาม ไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอ เย่ยูผิดหวังเล็กน้อย จ้องมองที่มือขวาของเขาในตอนนี้อาการแสบปวดร้อนเพียงเป็นภาพลวงตาหรอ เย่ยูรู้สึกลังเลใจ ระบบค้นหาช่องทางการเชื่อมต่อติดต่อขึ้น เอ๊ะระบบช่องทาง เชื่อมต่อ ระบบเริ่ม กระบวนการเชื่อมต่อ 5%ทันใดนั้นเย่ยูกำปั้นของเขาอย่างแน่น มันกลายเป็นระบบสิ่งที่มีอยู่ใน นวนิยายเท่านั้น เย่ยูรู้สึกตื่นเต้น ซึ่งเขาอยากจะกระโดดโลดเต้นจากนี้ไปทุกสิ่งทุกอย่างจะต่างไปจากเดิม ปู่ ผมกลับมาแล้ว เสี่ยวยู กลับมาแล้วเหรอ กินข้าวเร็ว กินข้าวที่ปู่เตรียมไว้ให้เร็ว เมื่อเห็นเย่ยูกลับมา ชายชราหลังโค้งเล็กพลันยิ้มเล็กน้อย และเขามองที่เย่ยูอย่างเมตตา เสี่ยวยู มีอะไรปิดบังปู่หรือเปล่า หรือแกไม่มีเงิน ผมยังมีครับปู่ ชายชรามองเย่ยูที่เหม่อลอยในขณะที่ถามด้วยเสียงอ่อนนุ่ม ปู่ ผมสบายดี ตอนนี้ผมกำลังนึกถึงคำถามเมื่อกี้อยู่ เย่ยูตอบอย่างเร่งรีบ เย่ยูเดินมาที่หน้าบ้านเด็กกำพร้าที่ถูกทอดทิ้ง เขาถูกพามาเป็นลูกบุญธรรมของชายชรา เย่หวีเกา เย่หวีเกาประมาณนะครับ ผมชื่อมันแบบมันออกสัพยางค์ไงว่าผมไม่เคยเรียน ผมพูดง่ายๆคือผมไม่เก่งนะ ผมออกมันแบบมันสะกดแปลกๆอ่ะ ผมไม่ค่อยอ่านนิยายจีนนะครับ ปู่และหลานทั้งสอง พึ่งพาซึ่งกันและกันทั้งชีวิตของพวกเขา ชายชราให้ความรักทั้งหมดกับเย่ยู อาหารที่สะอาด ปลอดภัยรวมถึงค่าใช้จ่าย และนำเย่ยูไปโรงเรียนมัธยมที่ดีที่สุดในเมือง เมื่อเห็นว่าปู่ของเขาแก่ขึ้นเรื่อยๆ เย่ยูสาบานว่าจะทำให้ชีวิตของปู่ดีขึ้น ขณะที่เขามีวิธีทั้งหมดนี้ก็ไม่มีปัญหาอีกต่อไป ปู่ผมอิ่มแล้ว ผมจะกลับห้องไปอ่านหนังสือ หลังจากรีบร้อนทานอาหารค่ำของกับปู่ เย่ยูซ่อนตัวในห้องส่วนตัว ทำอะไรต่อดี เย่ยูกำลังนอนบนลงเตียง หายใจลึกๆ หน้าอกของเขากระเพื่อมขึ้นลงอย่างรวดเร็ว หัวใจของเขาถูกก่อกวนจับสังเกตได้ ปิบปิบเส้นทางสวรรค์ได้เชื่อมต่อไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสียงที่ตามมา แสงหน้าจอปรากฏขึ้นบนหน้าของเย่ยู เมื่อระบบเชื่อมต่อปรากฏการณ์ปรากฏขึ้นต่อหน้าของเขา เย่ยูถอนหายใจอย่างโล่งอก ร่างกายของเขากลิ้งไปบนเตียงอย่าง รู้สึกมีชีวิตชีวา รู้สึกว่าชีวิตของเขามาถึงจุดสูงสุดแล้ว มนุษย์เย่ยูผู้ฝึกตนขั้นหนึ่ง ร่างกายปกติ ขโมยหนึ่งคะแนนเต้าที่ดีที่สุด เศษศูนย์ส่วนพัน ความสามารถพิเศษไม่มี จับรางวัลศูนย์คลื่นข้อมูลไหลเข้ามาในความคิดของเย่ยูทำให้ความเข้าใจความสามารถของระบบ อำนาจของลัทธิเต๋า ระบบสวรรค์กำเนิดจากจักรวาลทั้งสี่ หากส่วนหนึ่งถูกโยกย้าย การฝึกฝนจะสามารถขโมยทุกสิ่งทั้งหมดได้ในจักรวาลเต๋าเหรอ คุณแน่ใจว่ามันไม่ใช่โจร อย่างไรก็ตาม นี่คือโลกจากอีกโลกมากมาย ไม่มีอะไรที่ขโมยไม่ได้ ช่างมหัศจรรย์ เย่ยูมองที่แผงระบบด้านหน้าของเขา ซึ่งแสดงว่าเขาเป็นผู้ฝึกตน และเพิ่มระดับไปถึงผู้ฝึกตนระดับสอง เขาจะต้องมีค่าเต๋าถึง1,000 เนื่องจากระบบแจ้งเตือนโฮสต์อยู่ระดับหนึ่ง ดังนั้นสามารถขโมยได้วันละหนึ่งครั้ง คุณสามารถขโมยสิ่งของจากสวรรค์ได้อย่างมากมายอีกด้วย งั้นเริ่มขโมยครั้งแรกกันเถอะ เย่ยูพูดอย่างเงียบๆในใจ ด้วยความคิดของเย่ยู แผงระบบที่อยู่ต่อหน้าเขาได้เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ วังวนกลมที่เปล่งประกายด้วยแสงสีสันอันสวยงามปรากฏต่อหน้าเขา โฮสต้องยื่นมือไปคว้าโฮสต้องยื่นมือขวาผ่านเข้าไปข้างในและหยิบฉวยได้ตามใจชอบ ระบบให้คำแนะนำว่าใช้อย่างไร เย่ยูมองที่ช่องมิติลอยอยู่ เขายกมือขวาของเขาและยัดแขนทั้งแขนเข้าไปในข้างใน ความเคลื่อนไหว ความเคลื่อนไหวของเขา ด้วยมือขวาก็คือเคลื่อนไหวแบบมือขวานะครับ ใต้ท้องฟ้าสีฟ้า ภูเขาสูงชันขึ้นจาก พื้นดิน บนยอดเขาสูงตระหง่า มีดาบยาวจำนวนนับไม่ถ้วนแทงอยู่บนยอดเขา มีดาบนับพัน เล่มที่มีรูปแบบต่างกัน ก็ไม่มีดาบเล่มไหนซ้ำกันเลย ถึงสำหรับเหล่าสาวกของดาบสวรรค์ทุกๆดาบในภูเขาสงครามนี้เป็น วัตถุวิญญาณที่มีค่า บนจุดสูงสุดของสวรรค์บนจุดสูงสุดของภูเขา มีดาบล้ำค่าอยู่ อย่างไรก็ตาม แสงที่คมชัดถูกปล่อยออกมาจากนั้นกลับหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆกว่าปกติ ปลายของดาบมีรอย แต้มของหญ้า หญ้านั้นคือดูแปลกประหลาด ขึ้นตรงคมดาบอ่ะก็คือหญ้าขึ้นตรงคมดาบ แสงของดาบที่มาจากมันนั้นคมชัดยิ่งกว่าอะไรและน่ากลัวกว่าอื่นๆ กลางทุ่งหญ้ามีใบหญ้าที่สะดุดตาโดยเฉพาะดูเหมือนจะเป็นจักรพรรดิแห่งต้นหญ้า เมฆลอยผ่านไปและแตกเป็นเสี่ยงๆ โดยมีพลังดาบซึ่งพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า จากหญ้าที่แหลมคมคล้ายดาบ หญ้าที่มีดาบคล้ายดาบเติบโตบนยอดเขาภูเขาดาบ มันดูดซับหัวใจสำคัญของดาบจำนวนนับไม่ถ้วน เพื่อเติบโตใกล้มุมยอดเขานี้ เพื่อเติบโตใกล้มุมยอดเขานี้ มีชายชราสองคนในชุดยาวนั่งอยู่ ทั้งคู่กำลังนั่งหลังตรง และ พลังดาบของพวกเขากำลังรวมตัวกันเข้าไปในดาบที่ซุกซ่อนไว้ เจียงยี่ นานแค่ไหนที่เจ้า และข้ารอคอยปกป้องที่แห่งนี้ ชายชราถาม เมฆยอดเขา เมฆทอดยาว 10 ปีผ่านไปในพริบตา ชายชราที่ชื่อเจียงยี่พูดอย่างถอนหายใจ ถูกต้อง 10 ปี เราคอยเฝ้าดูแลทุ่งหญ้าแห่งนี้มา10 ปี ใบหญ้า ของดาบที่กำลังเติบโต เราจะไม่ต้องไปอยู่ในที่หนาวเหน็บเช่นนี้อีกต่อไป ใบหญ้ากำลังเติบโตนะครับ เติบใหญ่ประมาณนั้นอะเราแบบคือถ้าหญ้าเติบใหญ่แล้วเราก็คือถ้าแบบถ้าผลผลิตเติบโตแล้วก็ไม่ต้องอยู่ตรงนี้อีกต่อไปนะครับ ชายชราอีกคนพูด ก้าวดาบ เจียงยี่ อย่าวอกแวกสิ ใบหญ้าดาบนี้เป็นรากฐานของนิกายเรา เราไม่สามารถสูญเสียมันไปได้ แน่นอนสิ เจียงยี่พูดด้วยเสียงนุ่มลึก ฮ่าฮ่าฮ่าชายชราที่ชื่อเจียงจิ้วหัวเราะอย่างไม่จริงจัง จะเป็นไปได้ไหมที่โลกใบนี้จะมีใครสักคน สามารถฝ่าการป้องกันของนิกายเราและลักขโมย ใบไม้ดาบที่สามารถเปล่งรัศมีดาบที่แหลมคม อยู่ตลอดเวลาได้ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ เจียงยี่หัวเราะ แน่นอนว่าไม่มี เขาแสดงด้วยออกด้วย สายตาของนักดาบผู้หนึ่งที่น่าสะพรึงกลัวทันใดนั้นจู่ๆก็มีแขนโผล่ออกมาจากอากาศบางๆ ซึ่งไม่ไกลจากใบหญ้าดาบ มือสีขาวเรียวยื่นออกมาจากความว่างเปล่า และโบกมือไปมาในอากาศ ปลายนิ้วของเขาสัมผัสใบหญ้าดาบมีด และพลังดาบมีดถูกปราณควบคุมทันที ฝ่ามือที่โผล่ออกมาจากอากาศ เต็มไปด้วยความปิติ นิ้วสีเรียวขาวของฝ่ามือนั้นมารวมกันทันที และ ในขณะที่มุ่งไปยังใบหญ้าดาบ เขาคว้าใบหญ้าดาบ ดึงมันออกมาและหายไป เมื่อมีบางอย่างผิดปกติ เจียงจิ้วรู้สึกงุนงงเล็กน้อย มีอะไรผิดปกติเจียงจี้ ใครกล้าขโมยใบหญ้าดาบไปทันใดนั้นเจียงยี่ก็ยืนขึ้นเหมือนกันเหมือนดาบคมที่ถูกห่อไว้จาก ฝักดาบ รอบร่างกายของเขารีบพุ่งออกไปทันที โอก แหวกเมฆและ แหวกก็คือแบบก็คือดาบรอบตัว แหวกความมืดแล้วแบบออกไปตรวจสอบสภาพอากาศแบบคือตรวจบนท้องฟ้าตรวจทุกที่รอบๆประมาณนั้น ก็คือตรวจทุกที่อ่ะ รอบๆเป็นไมล์นะครับเป็นไมล์นะคือแบบก็คือออกไปตรวจออกก็คือแบบเหมือนเป็นขึ้น GPS แบบ ไปตรวจทุกที่ในระยะ1ไมล์นะครับประมาณนั้นในระยะ100ไมล์ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นผมจะสื่อยังไงล่ะ มันใช้คำศัพท์แบบ ยุคโบราณมากอะผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ใครบางคนขโมยหญ้าดาบ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าของเจียงจิ้วเริ่มเปลี่ยนไปพลังงานดาบเล่มเดียวกันพุ่งไปในความมืดปรากฏตัวขึ้นใครกล้ากระตุ้นหนวดสำนักดาบสวรรค์พวกเขาทั้งหมดสอง มาถึงที่จุดหญ้าดาบหายไปอย่างรวดเร็ว สถานที่ที่ใบหญ้าดาบหายไป และเติบโตนั้นว่างเปล่าแล้วหญ้าดาบถูกขโมยไปจริงๆมันเป็นใครกันแน่นึกถึงสัญลักษณ์มือของ มือนั้นทันที ร่องรอยเหงื่อ เหงื่อไหลออกมาที่หน้าผากของนักดาบ ใครกันที่กล้าบุก ใครสามารถบุกช่องมิติและขโมยหญ้าดาบภายใต้เพลงดาบไร้ขอบเขตได้ เจียงยี่ เจ้าเห็นอะไรไหม ข้าเห็นมือขวา คำสั่ง ส่งคำสั่งไปทุกคน ทุกคนในสำนักดาบพร้อมรบ เสียงโห่ร้องของเจียงจิ้วดังก้องไปทั่วภูเขา จากนั้นมาเมื่อรวมกับเจียงยี่และสหายของเขาก็บินไปจากภูเขา ถ้าผมอ่านผิดประการใดก็ขอโทษนะครับ เพราะผมไม่ชินกับสำนวนของภาษาจีนนะครับ สำนวนภาษาจีนมันผิดจากภาษาญี่ปุ่น มันสำนวนของภาษาญี่ปุ่นมันเรียบง่ายนะครับ แต่ภาษาจีนมันลึกซึ้งอ่ะ ซึ่งมันทำให้ผมปวดหัวมากอ่ะ ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ผมอ่านเนี่ยเรื่องจีนเนี่ย Solo Leveling แล้วก็ Super God Jin แล้วก็ Overgear เนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่3นะครับที่